สวัสดีครับ สุขสันต์ฟาร์ม เมล่อน&อินทผลัม ยินดีต้อนรับครับ นี่คือเราทำสวนอินทผลัมและเมลอนมา ปีสองห้า สองห้าห้าแปด เราก็เริ่มปลูกเมลอนและอินทผลัมมาก่อน แล้วเราก็จะมีผลไม้ต่างๆที่หายากในเมืองไทย ซึ่งมีน้อยในเมืองไทย เราก็จะเอามาปลูกอย่างเช่นเอบิวคีเป พุทราน้ำอ้อย ภูพันเฮ อย่างเงี้ยครับ เราจะมีเอาไว้ให้ลูกค้าที่เข้ามาในสวนได้ชิมหลากหลายรสชาติ หลากหลายสายพันธุ์ เราไม่ได้ว่ามีแค่อินทผลัมอย่างเดียวครับผม ครับ อันนี้คือภูพันเฮที่สวนสุขสันต์ฟาร์ม เราเป็นผลไม้ที่ซึ่งในไทยยังหาได้น้อยมาก เป็นผลไม้แนะนำที่เป็นผลไม้แปลกและผลไม้หายาก จะทานอร่อยเหมือนอาจะทานอร่อยเหมือนลูกท้อ แต่เนื้อนุ่มละเอียด อ่าเป็นลูกสีส้มๆออกแดงนิดๆครับ เป็นผลไม้ที่ซึ่งคนไทยยังแทบไม่ได้ทานกันสักเท่าไหร่เลย อันนี้เป็นผลไม้ไต้หวันนะครับ เป็นอ่าอาบิว ซึ่งในเมืองไทยก็ยังหาได้น้อยมาก อันนี้เราทดลองไว้ที่สวนสุขสันต์ฟาร์ม รสชาติเหมือนหมากน้ำนมหรือแอปเปิลสตาร์แต่ไม่มียาง เนื้อเหนียวนุ่ม หวานละมุน หอมนิดๆ เนี่ยครับ ปีหน้าออกผลผาลำเรามีหลากหลายสายพันธุ์ เรามีอินทผลัมสายพันธุ์สีเหลือง สายพันธุ์สีแดง สายพันธุ์สีโอรส อินทผลัมเรามีทุกสายพันธุ์ให้ลูกค้าได้ชิมได้ชมกันที่สวนได้เลยครับ ใครสนใจชิมรสชาติแบบไหนมาที่สวนเราได้นะครับ เรามีต้นพันธุ์จำหน่ายด้วยนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาฟรีครับ นี่นะครับการห่ออินทผลัมลูกอ่อนที่เราจะห่อกันแมลง เราก็จะเริ่มการห่อเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ครับ ถ้าห่อกระดาษสปันแล้ว ถุงสปันแล้วแมลงจะไม่รบกวนนะครับ นี่ครับ ครับ นี่ครับเมลอนอ่าเนื้อเนื้อสีส้ม ผิวสีทอง เป็นพันธุ์กินหวานกรอบ กินสดๆได้เลยนะครับ ไม่ต้องเก็บไว้หลายวัน เป็นเมลอนที่หวานกรอบเนื้อละมุน ผิว ผิวจะออกสีทองส้มๆนิดๆนะครับ นี่นะครับ เป็นเมลอนสายพันธุ์ที่เนื้อนุ่มและหวานกรอบมากครับผม ผิวสีทองเนื้อสีส้ม อ่าเนื้อหวานกรอบละมุนกินแล้วรับรองแช่ตู้เย็นแล้วกินแล้วติดใจเลยครับเชิญแวะชมแวะเที่ยวที่สวนสุขสันต์ฟาร์มได้นะครับเรามีเมลอนไว้บริการตลอดนะครับ อ่าเมลอนจะปลูกได้ไอ้เมลอนเราจะออกเดือนละครั้งทุกเดือนนะครับเราจะมีเมลอนไว้ต้อนรับทุกท่านและจะมีผลไม้ต่างๆไว้ต้อนรับอีกเหมือนกันครับผม
แล้ว ระยะเวลาปลูกเนี่ยประมาณกี่วันถึงกี่วัน
อ่าหกสิบห้าวันฮะหกสิบถึงหกสิบห้าวันแล้วแต่แดดแรงแดดอ่อนขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วยครับผมผมขอเชิญนายกอรรถพลนพเกตเข้ามาดูในฟาร์มเมลอนเลยนะครับนี่เข้ามาในโรงเรือนเลยนะครับจะมีเมลอนลูกสีส้ม
ครับ อืม ครับ
เนื้อสีส้มนะครับ
เนื้อสีส้มครับอันนี้เขาเรียกพันธุ์อะไรนะครับ
ครับ อันนี้เป็นพันธุ์สวีทดีครับผมเป็นพันธุ์สวีทดีหวานกรอบเนื้อละมุนครับผม
อื ม ครับ
อันนี้เชิญเชิญต่อได้เลยนะครับ
ได้ครับเดี๋ยวเราเดินดูไปเรื่อยๆก็ได้นะครับ
ครับ
อันนี้คือใกล้ใกล้ที่จะเก็บได้ยังครับ
อันนี้ตัดได้เรียบร้อยตัดได้พร้อมตัดได้หมดเลยครับลูก
อ๋ออันนี้พร้อมตัดแล้วใช่ไหมครับ
ครับผมเนี่ยครับลูกได้สีหมดแล้วอายุได้แล้วครับ
ครับ
เมลอนจะอายุหกสิบห้าวันสายพันธุ์นี้นะครับ
อืมหกสิบห้าวัน
ครับหกสิบห้าวันสายพันธุ์นี้ครับ
ทีนี้อย่างเงี้ยเราเราก็คือจะต้อง ต้นหนึ่งจะต้อง
จะเป็น
อืม
สายพันธุ์ผิวสีส้มเนื้อสีส้มผิวสีเขียวเนื้อสีเขียวมีลาย
ครับ ครับ
ฮะทีนี้เราจะปลูกเป็นรุ่นๆไปอะครับผม
อืม แล้วอย่างนี้เป็นไงครับมีออเดอร์เยอะไหมครับตอนนี้
อาจะมีลูกค้าประจำสั่งจองเข้ามาก็พอสมควร
ครับ
เพราะเราเราทำมาเนี่ย เจ็ดปีแล้วครับเราทำมาตั้งแต่ปีสองห้าห้าแปด
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นลูกค้าประจำเราจะเริ่มเริ่มมีมีมากขึ้น ลูกหนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณโลครึ่งถึงโลเจ็ดขีด ครับผม
คืออย่างเงี้ยครับถ้า ชุดหนึ่งก็คือมันจะได้ผลผลิตเก็บได้หนึ่งครั้งไหมครับหรือว่าได้
อ่าหนึ่งครั้งแล้วก็ต้องโละต้นออกใหม่ปลูกใหม่แล้วก็เอาต้นเมล็ดมาเพาะแล้วก็เป็นต้นเล็กๆแล้วก็ขึ้นมาใหม่
อ๋อ ครับ
จับพันต้นขึ้นมาตามเชือก เนี่ยฮะเรามีเชือกพันขึ้นมาแล้วพอถึงประมาณยี่สิบห้าใบเราก็จะเริ่มเด็ดยอด เราจะไม่ให้มีมากกว่านั้นแล้ว
อืม อ๋อต้อง
ครับผม
นี่ก็เป็น เอ่อทางทางฟาร์มเอามาให้ทดลองชิมนะครับเป็นพันธุ์เมลอนพันธุ์สวีทดีนะครับ เดี๋ยวผมลองชิมนะครับ หวานกรอบนะครับ
ครับผม
อืม
เนื้อจะออกละมุนละมุนไหมครับ
ใช่ครับ
เป็นเนื้อละเอียด
อืม
ซึ่งจะต่างจากเมลอนบางสายพันธุ์ที่ว่าเนื้อจะแข็งหยาบ
ครับ
ครับผม
รสชาติดีแล้วก็หวานกรอบนะครับ อร่อยมากครับพันธุ์นี้ ครับก็อยากจะประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านทราบนะครับว่าตำบลหนองแหนของเราพื้นที่หมู่หกนะครับ มีฟาร์มเมลอนอินทผลัมแล้วก็อย่างในวันนี้ครับผมก็ได้เข้ามาเยี่ยมชมถึงโรงเรือนแล้วก็ได้ชิมเมลอนด้วยอยากจะฝากทุกคนไว้นะครับว่าหนองแหนเราก็ยังมี สวนเกษตรดีๆอย่างนี้นะครับอยู่ในพื้นที่ของเราอยากให้ทุกท่านมาเที่ยวมาดูมาซื้อมาชิมผลิตภัณฑ์ดีๆของตำบลหนองแหนของเรานะครับฝากสุขสันต์ฟาร์มไว้ด้วยนะครับ
ครับอะไรที่ทดลองเองอะครับมันมันใช้เวลาหมดเลยครับแล้วถ้าเกิดมันไม่ได้ผลนะเราต้องตัดทิ้งเราเสียเวลาสามปี ต้นพันธุ์ต้นเนื้อเยื่อต้นละแปดร้อย มันก็ใช้ทุนพอสมควร
ก็คือมีความเสี่ยงด้วยเหมือนกัน
ครับ ครับมันมีความเสี่ยงไอ้ของที่ว่าปลูกก่อนแล้วแปลก ก็ไม่ใช่ว่าจะชนะเสมอไป
แต่ถ้าได้ขึ้นมาก็ไม่มีใครมี
ครับบาง ครับถ้าได้ขึ้นมาก็ไม่มีใครมีอย่างอย่างเนี้ยครับจริงๆแล้วพอเราเห็นเริ่มอย่างเงี้ยแล้วเราเริ่มปลูกได้แล้วครับอ่าอย่างเงี้ยเราเริ่มปลูกได้แล้ว นี่คือเป็นน้ำหยดที่เราเสียบไว้ต้นละอันคือตัวนี้จะเป็นระบบน้ำหยดให้วันละประมาณ ห้าถึงหก ครั้ง จะเป็นระบบน้ำหยดที่หล่อเลี้ยงพร้อมผสมปุ๋ยให้มาที่ต้นได้เลยและต้นจะดูดซึมไปใช้ได้เลยนะครับ เฟซเราได้สุขสันต์ฟาร์ม อ่าสุขสันต์สุขสันต์ฟาร์ม เมล่อน&อินทผลัม ติดตามเฟซเราได้นะครับอ่าเบอร์โทรศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด หก เก้า สอบถามรายละเอียดได้ครับ ถ้าสนใจต้นพันธุ์ สนใจเมลอนเรายินดีสอนให้ฟรีนะครับเรายินดีแนะนำให้ฟรีปรึกษาฟรีครับผมผมขอขอบคุณนายกอรรถพล นพเกตนายกอบต.หนองแหนและทีมงานทุกท่านครับขอขอบคุณเฮียน้อย ธนกิจแซ่เจียเลขานายกอบจ.และทีมงานครับขอขอบคุณครอบครัวข่าวสามและทีมงานครับ